สวัสดีครับผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีรถหรูมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับคันที่แล้วบอกเลย ไปอย่างไว
เรียบร้อย ไวมาก
ลูกค้า request มาผมจัดมาให้อีกแต่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับสเปครถคันนี้นี่คือเราไม่เคยได้มาเลย
special คันนั้นอีก ใช่แล้วครับ
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า Benz นะครับ W220 S280 คุณผู้ชมฟังดีๆนะตัวนี้เป็นตัว
L
L นั่นก็คือตัวยาว Long Wheelbase
ใช่แล้วครับ
เพราะส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นตัวสั้นหมด
ใช่แล้วก็
และนี่เป็นตัวยาวไม่พอเป็นตัว facelift แล้วด้วย
ใช่
facelift แล้วไม่พอตัวนี้ยังมีเบาะหลังไฟฟ้า
ใช่
ยังมีตู้เย็น
ใช่
ยังมีโทรศัพท์
โทรศัพท์ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าในยุคเขาก็มีมาติดมากับรถหลายๆคันอยู่แหละแต่ถามว่าการเวลามันผ่านไปอ่ะ
ใช่ แต่ยังอยู่
คันนี้ยังมีอยู่แล้วต้องขออนุญาตนิดนึงรู้ว่าผมลองกดเล่นอ่ะหน้าจอมันยังเปิดติดอยู่เลย
ใช่ ยังเปิดติดอยู่
แต่ว่าพอใส่ซิมอันนี้ใช้ได้ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ยังอยู่แล้วเปิดติด
ก็คือเอาให้คุณผู้ชมเขาเรียกว่ามีของครบๆไปในรถนะครับรถคันนี้เป็นปี
ใช่
2003 ระบบทุกอย่างสมบูรณ์มากไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
มาชมสภาพของเจ้า S Class คันนี้กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ครับนี่เริ่มโลโก้ดาวลอยก่อนเลยสภาพโครเมียมเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามทุกซี่เช่นกันนะไม่มีหักไม่มีฟันหลอไม่มีโบนะครับ
ครับ
เลนส์ไฟหน้าของเขานี่เลยอยู่ในสภาพใสสวยงามเลยนะครับผมเป็นตาโปรเจคเตอร์มาด้วยนะ
ครับ
reflector ในโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมจุดสังเกตที่อยากให้ดูแล้วกันนะว่าเอาเป็นว่าถ้ามองแวบเดียวแล้วมองแบบผ่านง่ายๆเลยนะ
ครับ
คือตรงนี้ที่ผมพี่ก็บอกว่าเป็นตัว facelift แล้วซึ่งถ้าเป็นตัวก่อน facelift เนี่ยสังเกตง่ายตรงนี้มันจะเป็นซี่เดียว
ครับ
พอ facelift แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะตรงนี้จะเปลี่ยนไปด้วยแล้วก็จะมีเป็นซี่สองชั้นขึ้นมาอย่างนี้นะก็เนี่ยตัว facelift เขานะครับ
ครับ
พี่ก๊อฟแวะตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านี่ตัวฉีดไฟหน้าเขา
เฮ้ยใช้ได้ด้วยเหรอ
อ้าวก็พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้บอกระบบมันใช้ได้ครบๆก็ต้องดูหน่อยสิ
โอ้โห แน่นอนนะหลายๆคันเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วสักครู่นะครับ นี่เลยเปิดให้ชมเลย ตึ๊บ ฉีดไปเลย
โอ้โห
นี่เป็นไง
เฟี้ยวเลย
ใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผมแล้วน้ำก็ยังฉีดแรงปกติด้วยนะ
ครับ
แล้วก็นี่เลยพี่ก๊อฟมาต่อด้านข้างเลยครับผมตัวคิ้วโครเมียมเขาเห็นไหม
ครับ
ใช้ได้สวยงามสมบูรณ์เลยนะครับผมตัวเซ็นเซอร์เขาก็ยังอยู่ครบๆนะครับ
คือต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับผมไปซื้อมาเนี่ยเจ้าของนะครับเป็นตำรวจเป็นรองผู้กำกับ
นายตำรวจเลยนะ
ใช่ไปซื้อจากพี่เขาเองเลยกับมือเลยแล้วผมขับกลับเองด้วยจากราชบุรี
ใช่แล้ว ใช่
นะครับ
ก็เป็นการพิสูจน์ให้ผู้ชมเห็นเลยว่าขับทางไกลยาวๆกลับมาสบายๆเลยนะ
ใช่ผมเป็นคนขับกลับมาเองครับ
ใช่ครับผมนี่ตัวถังฝั่งด้านขวานะแก้มสวยงามนะครับผมล้อแม็กของเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันเลยแล้วก็ดอกยางพร้อมใช้งานนะครับ
ครับ
นี่ดูด้านข้างนะตัวคิ้วโครเมียมเขาก็แนบสนิทสวยงามนะ
ครับ
มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้เราด้วยก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
นี่ตัวสไตล์ S Class ตรงนี้จะเป็นสีแบบ two-tone นะก็จะเป็นแบบร่มดำกับโครเมียมอยู่คู่กันนะครับก็หรูหราสวยงามอยู่ครบถ้วนเลยนะ
ครับ ครับ
มือเปิดโครเมียมเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่เลยแล้วก็อยากให้ดูว่าพอเป็นตัว long wheelbase นะประตูหลังเขายาวนะ
ยาว ดูดิ
ก็ทำให้เวลาผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่า legroom เราจะเหลือเยอะขึ้น
ครับ
พอ legroom เยอะขึ้นด้วยมีเบาะไฟฟ้าอีกก็สบายๆแน่นอนนะครับ
ครับ
นี่โครเมียมด้านหลังก็ยังเงาสวยงามอยู่นะมือเปิดอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีโบโครเมียมทุกอันอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเขาก็ถือว่าสภาพอยู่สวยงามเช่นกันนะครับผมดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานอยู่ครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลนเขาก็ยังฟ้าใสสวยงามอยู่นะครับผมมาพร้อมตาโปรเจคเตอร์ reflector ข้างในใสสวยชัดเจนนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เราทดสอบตัวฉีดไฟหน้าให้แล้วก็ใช้งานได้ครบปกตินะครับนี่ยังเปียกกันอยู่เลยนะ
ครับ ครับ
แก้มฝั่งข้างซ้ายของเขาก็อยู่สภาพสวยงามเช่นกันนะครับสีสันถือว่าคันนี้สวยงามเลยนะมีตำหนิบอกเลยว่าเล็กน้อยมากนะครับ
ครับไม่ต้องเก็บ
โอ้โหผมว่าไม่ต้องเก็บเลยใช้อย่างเงี้ยสวยงามเลยให้มันเดิมๆอย่างเงี้ยดูดีเลยนะครับ
สีไม่ต้องเก็บเลย เห็นไหมฮะ ใช่ครับ
นี่ล้อแม็กเขาก็สภาพสวยงามเลยนะแล้วก็ดอกยางยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับ
ครับ
ด้านภาษีคันนี้เป็น 20 พฤษภาคม 2564 แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะการต่อให้ก็จะเป็น 20 พฤษภาคม 2567 ก็
จัดให้ครับ
ต่อให้ใช้กันถึงปีหน้าไปเลยนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกฝั่งข้างซ้ายเขาก็ยังอยู่นะครับผมไม่มีแตกเช่นกันนะ
ครับ ครับ
คิ้วด้านข้างนี้แนบสนิทสวยงามแนบสนิทหมดโครเมียมเงาวับสวยงามเลยครับ
ครับ
พี่ก๊อฟเลยเนี่ยมีกิจจะว่าเริ่มแกล้งจะพูดให้ดูว่ารถรุ่นนี้มันมีลิฟต์ยกใช่ไหม
มีลิฟต์
ถืออยู่ในมือเนี่ยก็ลืมเลย
จัดไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจัดระบบให้ดูหน่อย
เดี๋ยวจะเทสระบบลิฟต์ยกนะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ
ใช่แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ยกไม่ได้ทำอะไรนะสตาร์ท
เวลาไปดูรถทุกคันนะครับคุณผู้ชมต้อง test ให้ได้แบบนี้นะครับ
อันนี้คือสตาร์ทไว้เฉยๆยังไม่ได้ยกนะเดี๋ยวแปะให้ดูก่อน
ครับ เขาสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเวลาคุณผู้ชมเจอลูกระนาบหรือว่าบ้านคุณผู้ชมสูงนะครับ
ใช่แล้วนี่อ่ะแล้วมันต้องใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะ
ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
นี่แปะหลังให้ด้วย นี่แปะไว้อย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเวลาเรายกขึ้นมันจะเห็นชัดเลยว่าแบบตัวสกอตที่เราแปะมันจะหลุดออกใช่ไหม
กดได้เลย
มาเริ่มเลยดีกว่า
คุณผู้ชมดูนะครับ
นี่ตอนนี้ยกขึ้นนะครับผม
กำลังขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ
นี่นะขึ้นแล้วนี่
เห็นไหมฮะ
เห็นไหม
กำลังขึ้นนะครับ
นี่เห็นไหม
ค่อยๆเล็งนะครับปล่อยเลยปล่อยเผื่อให้หลุด
เห็นไหม ใช่แล้วก็ข้างหลังก็เช่นกันนี่
เห็นไหมฮะ ขึ้นเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมนี่พี่ก๊อฟดูข้างหลังข้างหลังก็
เดี๋ยวดูด้านหลังนะ
นี่เห็นไหม เริ่มดีดขึ้นหลุดไปแล้วเหมือนกันนะ
เห็นไหมฮะ เขาจะค่อยๆขึ้นแบบช้าๆนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาเรียกว่าขึ้นแบบนุ่มนวลนุ่มๆนะครับผมก็
ใช่ นะครับ
อันนี้ขึ้นนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะปลดออกเดี๋ยวเอาลงให้ดู
ลง
นี่ตอนนี้เอาลงแล้วนะ
ระบบ lifting ทุกอย่างใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมเห็นไหมพอลงเสร็จปุ๊บเริ่มย่นแล้ว
กระดาษมันจะย่นลงนะครับเห็นไหมฮะ
นะ นี่นะใช้งานได้ปกตินะครับแล้วซึ่งต้องบอกว่าระบบยกเขาเนี่ยใช้ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ
ครับ
ครบถ้วนปกติเลย
และถุงลมนะครับผมให้คุณผู้ชมดูนะครับรถจอดนะครับไม่มีทรุดไม่มีเอียงนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ สมบูรณ์มาก
สบายสบายครับ
ใช่ครับผมมาต่อที่ตัวถังกันเลยดีกว่านะครับตัวถังเขานี่คิ้วที่เป็นสีลมด้ามกับโครเมียมเงา
ครับ
อยู่ครบเงาสวยงามเลยมือเปิดโครเมียมก็เงาเงาสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
คิ้วด้านข้างของเขาแนบสนิทสวยงามนะทุกประตูเลยนะครับล้อแม็กด้านหลังเขาก็ถือว่าสวยงามเลยดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานครับ
มาชมบั้นท้ายหรูๆนะครับของเจ้า S280 คันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายของเขาก็สภาพเงาสวยงามมากๆเลยนะครับผม reflector ในนี่คมกริบชัดเจนเลยนะแล้วบอกเป็นไฟแท้ Mercedes benz ด้วยนะครับแล้วก็ตัว 280 ยังอยู่ครบทุกตัวอักษรนะ
ครับ
โลโก้ Mercedes benz เงาสวยงามเลยแล้วก็มือเปิดโครเมียมเขาก็ยังอยู่เงามากครบเลยนะครับ
ครับ
จากฝั่งด้านขวาเขาไฟท้ายก็ยังสภาพใสสวยงามเช่นกันนะครับ reflector ข้างในนี่ครบๆเลยแล้วก็เป็นไฟแท้ Mercedes benz เช่นกันนะครับ
ครับ
ที่กันชนหลังดูสีโครเมียมบอกเลยว่าเงานะทั้ง
เงา
3 ชิ้นเลยนะนี่ขวากลางซ้ายนะเงา ทุกชิ้นเลยนะครับ
ครับ
เซ็นเซอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ
ครับ
มาดูห้องสัมภาระกันเปิดมาเลย
ลิ้นแลบเอ้ย
เฮ้ยนี่ลืมนี่ลิ้นแลบ
ให้คุณผู้ชมดูก่อนพอเปิดปุ๊บลิ้นจะแลบออกมานะครับ
ปึ๊บ ใช่ครับผมแล้วตัวคนนี้สปริงเขายังดีอยู่เมื่อกี้เปิดแล้วเขาก็ดึงขึ้นเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ด้านท้ายของเขาบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานี่ของเดิมหมดนะผมด้านล่างนี่ก็ของเดิมนะครับนี่เมื่อกี้เห็นแล้วแง้มๆ
ตู้เย็น
จะต้องบอกว่า S280 W220 ไม่ได้มีตู้เย็นทุกคันนะ
ครับ ไม่ได้มีทุกคันครับ
มันไม่ได้มีทุกคันชนิดที่แบบว่า10คันมีคันเดียวด้วยซ้ำ
ใช่
คันนี้มีมาให้นะเดี๋ยวตอนข้างในจะรีวิวให้ดูนะครับว่า
ใช่ ครับ
ตู้เย็นเขาดูดีมากต้องบอกว่าตู้เย็นเขาดูนี่ดูหรูหราเลยนะออกแบบดีไซน์มาดีมากนะครับของเดิมเขาเปิดออกมานี่ตัวเกี่ยวของข้างบนก็ยังอยู่นะครับ
ใช่ ครับ
ตัวยางอะไรก็ยังอยู่นี่เครื่องมืออยู่ครบเกือบทุกชิ้นเลยนะและที่ผมจะชอบบอกว่าไอชิ้นนี้ชอบหายนี่ตัวพลาสติกคีบฟิวส์ก็ยังอยู่ครบนะครับผมแม่แรงแขนเดียวเขาก็ยังอยู่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็นี่เลยตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่
ครับ
ไฟห้องสัมภาระคันนี้บอกเลยมี3จุด
อ่า
1
อ่า
2 3อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ
ครับมาดูฝาท้ายดูดกันนะครับคุณผู้ชมครับต้องดูดได้นะ
นี่ไม่ต้องกระแทกเลยปิดเบาๆวางไปแค่นี้ปึ๊บ
ปึ๊บ เห็นไหมลิ้นเขาก็จะหุบเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่นะครับ
ฟึบนี่ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
อีกหนึ่งออปชันนะครับคุณผู้ชมครับที่ W220 ต้องใช้ได้ทุกคันนั่นคือประตูดูดนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ มาหลังขวานะครับผม
ดูเลย ครับ
นี่ปิดเบาๆเพียงเท่านี้ ดูดกรึบใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ฝั่งคนขับก็เช่นกันเปิดออกมานี่ต้องปิดเบาๆเพียงเท่านี้ ดูดกรึบนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าผ่านมา 3 บานและบานท้าย
ครับ
หลังขวาหน้าขวาใช่ไหมมาดูกันที่หน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้าง นี่เปิดออกปิดเบาๆเพียงเท่านี้ ดูดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ฝั่งหลังซ้าย เปิดออกมาปิดปุ๊บนี่ดูดครบทั้ง 5 บานเลยครับอ่ะพี่ก๊อฟไหนๆแล้วกระจกเบนซ์ต่อเลยดีกว่านะ
จะดูว่ากระจกเดิมโรงงานนะครับ
มา นี่ขอเริ่มที่บานหลังก่อนบ้างแล้วกันนี่กระจกหลัง
ครับ
Mercedes-Benz นะครับผม
ครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับเป็นกระจกเดิมหมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็นี่ของเดิมของ Mercedes-Benz อยู่ตรงนี้นะครับผมด้วยที่ฟิล์มเขามืดนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าการันตีว่ากระจกเดิมนะ
ครับ ครับ
บานนี้นี่กระจก Mercedes-Benz เช่นกันฝั่งคนขับ
ครับ
Mercedes-Benz เดิมๆเช่นกันนะครับ
ครับ
มาต่อบานหน้า ต้องบอกว่าคันนี้ผมว่าโหสภาพ1ใน100เลยนะ
ใช่
แต่ละจุดของเขานี่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมนี่กระจกบานหน้า
ดูดิ
Mercedes-Benz เช่นกัน มาต่อบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่ เบนซ์แล้วก็หลังซ้ายบานใหญ่นี่เบนซ์นะครับ แล้วก็หลังบานเล็กเบนซ์เดิมครบทุกบานเลยครับ
มาชมทางด้านเครื่องยนต์นะครับของเจ้า220คันนี้กันบ้างนะครับ
ครับเค
เครื่องยนต์คันนี้นะครับ
รื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัสเครื่องยนต์ M112 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบแบบ V 2,800 cc ครับ
ครับไม่เคยผ่านแก๊สด้วย
ก็นี่เลย เนอะแล้วดูดิการ service ของเขาเนี่ยคืออย่างเงี้ยก็จะเป็นการที่ว่า
เห็นไหม
ลูกค้ามีการ service พวกลูกรอกอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยพวกอุ
ใช่
Mercedes-Benz ส่วนใหญ่เวลาเขาเปลี่ยนมาเขาก็จะแต้มวันที่หรืออะไรไว้ว่าแบบมีการเช็คมาให้เรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
ก็เครื่องบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับผมพร้อมเดินทางไกลได้แน่นอนนั้นน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูนะสภาพเครื่องแห้งมากนะครับห้องเครื่องครับถือว่าสภาพสวยงามเลยแล้วก็สติกเกอร์ warning ด้านหน้าค่ะนี่เห็นไหม
ครับ
เดิมๆนะครับผมมาตรฐานอุตสาหกรรมยังอยู่ครบเลยนี่ทั่ว ตัวฝาครอบหม้อน้ำนะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งด้านขวานี่เดิมอยู่ครบเลยนะครับ
ดูแผงเขาดิครับโอ้โหสภาพดูเห็นไหมฮะ
นี่ใช่ไหม ถือว่าสภาพสวยมากนะสมบูรณ์เลยนะครับผมแล้วก็ตัวกันความร้อนเขาก็ยังสภาพพร้อมกันความร้อนอยู่แน่นอนครับ
โอ้โห ครับ นี่แหละครับภายในตามที่คุณผู้ชมอยากได้หลายๆท่านอยากได้ภายในสีเบจผมก็จัดมาให้นะครับรถสีทองภายในเบจมาเลยดูสภาพมันครับ
ใช่ โหบอกเลยว่าหนังสวยมาก
ดูดิ
ดูสภาพหนังดิแล้วต้องบอกว่ารถอายุขนาดนี้รักษาได้ไงขาวจั๊วขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ลายไม้เขานี่คือเงาเลยนะครับผมมือโครเมียมก็เงาเลยนะปุ่มปรับเบาะอยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับช่องลำโพงก็อยู่ครบไม่แตกหักเช่นกันนะฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆมาให้ด้วยนะครับ
ครับ
มีกระจกไฟฟ้าเลยโล่งเป็น2ชั้นแท้โรงงานนะครับ ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผม ข้ามไปฝั่งโน้นเดี๋ยวไปกดกระจกปรับข้างให้นะครับผมสักครู่นะ
ครับ
กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวนะกดสวิตช์ไปทางซ้ายนะไปซ้าย
ครับ
ขวา ขึ้น นี่แล้วก็ลงนะครับ
สมบูรณ์นะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โห มาดูเบาะกันเลยดีกว่านะครับผู้ชมครับ เบาะคนนั่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ สภาพกริบมากนะครับ เห็นไหมฮะ
ใช่
หนังทุกอย่างไม่มีแตกนะครับ ได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะครับ โอ้โห ดูดิ
จริงๆพี่กอบ
หาสภาพนี้ผมบอกเลยว่ายากนะครับ นี่คือภายในเบสนะ
ใช่แล้วอยากให้ดูระบบไฟฟ้าด้วยนะมาเลยนะครับ
ครับ
เริ่มจากเดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกหน้านะครับ ขึ้นลงกระดกด้านหลังนะครับ ขึ้นลงตัวรองก้นนะครับ ยืดออกนี่ เก็บเข้านะครับ แล้วก็พนักพิงนะ
ครับ
ขึ้น ลงหัวหมอนขึ้น ลงนี่พี่ก๊อฟผมอยากให้พี่ก๊อฟดูตรง scuff plate อีกอย่างอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่ารุ่นนี้จริง ๆ เรารีวิวมาก็เยอะนะ
ใช่
ปกติที่ผมจะเจอเยอะๆเลยนะ scuff plate เขาจะอยู่ชิ้นนี้ถูกปะชิ้นนี้จะสังเกตไหมว่ามันมีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ครับ
และชิ้นนี้คือชิ้นใหญ่
แล้วเงาด้วยดิ
แล้วมันลากยาวไปยันประตูด้านหลังอะคือมันเป็นยางชิ้นนี้ไปเชื่อมอยู่กับประตูด้านหลังเลย
ดูดิ
จะเป็น scuff plate ยาวมาอีกชิ้นหนึ่งเลย
ใช่
เห็นปะผมว่ามันเงาสวยงามมากด้วยนะ
และดูหรูหรามาก
ใช่แล้วอะครับผม
นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาใส่ใจนะครับ เห็นไหมฮะ
ใช่
อ่ะมาต่อกันที่ด้านคอนโซลนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ ไม่มีแตกหักนะครับผู้ชมครับ คอนโซลของเธอนะครับ สีเบจตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามมาก
ใช่แล้ว ใช่ครับ
นะครับ งามมากต้องใช้คำนี้เลย
สวยจริง
นะฮะเห็นไหมฮะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าพอมันเป็นตัว facelift ใช่ไหม
ครับ
ปุ่มตรงนี้สังเกตไหมว่ามันจะเปลี่ยนไป ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้มันจะเป็นแท่งยาวเรียงกันอย่างนี้
ครับ
นี่พอเป็น LCI เนี่ยมันจะมีความละม้ายคล้ายตัว W221 แล้ว
ครับ
ก็จะปุ่มดูหรูหราดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ความทนทานเขาจะมีมากขึ้นนะ
ครับ
ก็ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ตัวช่วงล่างของเขานะครับผมตัวกระทุงลม
ครับ
แต่อันนี้เดี๋ยวระบบพวกนี้มันต้องสตาร์ทรถก่อนเพื่อให้ลมมันทำงานนะ
โช้ค ไฟฟ้าปรับได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถเพราะว่ามันต้องมีระบบลมเข้าไปช่วย
ใช่
เดี๋ยวตอนขับเนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้ดูเหมือนว่าใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ ครับ
เครื่องเสียงของเขาต้องบอกเลยว่าเป็นของเดิมติดรถมานะที่เห็นเป็นจอแบบ
ครับหรี่เสียงหน่อย
ที่เห็นเป็นจอ2ดินแบบนี้นะ ต้องบอกว่าเหลือสักกี่คันที่ใช้ได้
ใช่
แล้วถ้าใช้ได้เนี่ย
สภาพ
จะชัดอย่างนี้ไหมอะ
ใช่
แล้วฟังก์ชันเขาก็ยังใช้ได้อยู่เลยนี่
ครับ
FM เป็น CD อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พวก Navi ที่เราเข้าไปอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ครบเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตัว control แอร์ด้านล่างนี่สภาพสวยงามนะครับผมปุ่มอยู่ครบเลยไม่มีหักไม่มีลอกนะ แล้วก็นี่ที่เกียร์บุหรี่นี้ยังอยู่นะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งนี่ใส่ของได้ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
นี่ตัวคอนโซลเกียร์ก็สภาพเกียร์สวยงามเลยนะผมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ หัวเกียร์ได้ลายไม้มาด้วย แล้วก็มีระบบตัว Tiptronic มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีโหมดเกียร์เปลี่ยนมาอยู่ครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ
ที่ใส่ตัวแก้วได้หนึ่งแก้วนี้ยังอยู่ครบถ้วนนะ
ครับ
ตรงนี้แหละไฮไลท์
ดูสิ
แทนแทนแทนนี่
นี่ไง นี่คือของติดรถจากโรงงานนะคุณผู้ชมเขาจะเป็นโนเกียนะ
ที่บอก ใช่แล้วที่ผมบอกว่า ใช่แล้วที่ผมบอกว่าแกะออกมาเนี่ย เครื่องมันเปิดติดอยู่เดี๋ยวนะ
อ่า
เปิดตรงหัวนี่ข้างในคือมันยังเปิดติดอยู่เลยนะ
อ่า
แล้วก็ตัวเนี่ยถ้าผู้ชมอยากเอาไปลองใช้ดูก็ลองดูได้นะโมเดลของนี้จะเป็น
ครับ
6210 แล้วก็มีช่องใส่ซิมตรงนี้ได้
ครับ
ก็ลองไปใช้ดูว่าไอ้พวกนี้ระบบพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมแต่ตอนนี้คร่าวๆผมลองให้ดูก็คือมันเปิดติด
อ่า
แล้วก็ต้องถามว่าจะมีสักกี่คันดีกว่าที่มันยังมีเก็บไว้ให้เราได้
ส่วนใหญ่มันไม่เหลือแล้วอ่ะ
มันหายหมดเพราะด้วยที่ว่ามันถอดได้แบบนี้นะถึงวันหนึ่งบางทีขายรถไปเรามีโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ให้โทรศัพท์เขาไปนะคันนี้มีมาให้นะครับอยู่ครบๆเลย
ใช่ ใช่ ดูดิ โอ้โหเฟี้ยวมาก
แล้วก็ปิดไป นี่แล้วก็เกมนี้
มีคูบล็อกไหม
เก๊ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมก็ตัวนี้อาจจะไม่มี
ครับ
cool box เพราะว่าตัวเขาไปเป็นแอร์ด้านหลังที่เป็นคอนโซลแยกต่างหากไปชุดหนึ่ง
ครับ
ก็จะเป็น blower อยู่ด้านล่าง
ครับ
ครับผมก็เก๊เขาอยู่สภาพสมบูรณ์เลยครับ
มาชมทางด้านแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ นี่ฝั่งด้านขวาก็บอกเลยสภาพหนังเขานี่สภาพสวยงามเช่นกันนะขาวสะอาดเลยนะครับลายไม้เงาสวยงามนี่ตัดด้วย trim โครเมียมเล็กๆนี้นะก็ยังเงาสวยงามเพิ่มความหรูหรามากๆนะครับ
ครับ
มือเปิดโครเมียมเงาสวยงามที่แผงด้านข้างได้ก็เรียงสวยงามเหมือนกันนะครับปุ่มอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีโบเลยแล้วก็ฝั่งคนขับจะมีช่องใส่ของเล็กๆมาให้ด้วยนะครับช่องลำโพงอยู่ครบนะครับมากระจกไฟฟ้ากันนี่โล่งเป็น2ชั้นแท้โรงงานเช่นกันนะครับ
ครับ
ขึ้นนี่ลื่นๆเลยนี่โล่งเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมอีกทีนะครับ <coughs> ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมไปทางขวา ซ้าย นี่ซ้ายนะครับแล้วก็ขึ้น ลง นี่ใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับมันอาจจะดูล้าๆนิดนึงเดี๋ยวก่อนออกผมจะ
เอาให้มันลื่นปืนลื่นปืนกว่านี้นะครับ
ทำให้นะครับ ใช่นะครับมันดูล้าๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจัดการให้ มาครับไฮไลท์อีกนะครับนี่คือเบาะคนขับนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
โอ้บอกเลยว่าสภาพสวยงามมาก
โอ้โห ผมนั่งรถคันนี้แทบจะไม่กล้าขึ้นไปนั่งแบบเต็มตูดเลยนะ <laughs> คือกลัวทำสกปรกจริงนะครับอ่ะจัดไปครับระบบไฟฟ้าครับ
เริ่มจากเดินหน้าก่อนเลยนี่เดินหน้านะครับ
ครับ
ถอยหลัง กระโดดหน้านะครับขึ้นลงกระโดดด้านหลังขึ้น ลงแล้วก็ตัวรองก้นนะครับผมกางออก เก็บข้าวนะครับผมแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงหัวหมอนลงขึ้นไว้อยู่นะครับผมอ่ะลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ไปพวงมาลัยพี่ก๊อฟขออนุญาตนิดนึงก็คือตรงนี้ตัว
ครับ
VIN code เขานี่
ครับ
6088เช็คมาให้แล้วนี่เป็น 6088 นะครับ S280 เป็นสเปคไทยสีภายในภายนอกตรงตามนี้นะครับผมแล้วก็พวกชุดเบาะปรับไฟฟ้านี่มาจากโรงงานนี้นะครับผมครบถ้วนเลยแล้วก็เป็น M112 นะครับ
ครับ
ตรงตามโรงงานเลยแล้วก็เห็นไหมสแคปเห็นฝั่งด้านขวา
เงาวิบ
เงามากเช่นกันแล้วก็ที่ผมบอกมันเป็น2ชิ้นนี้นะครับผมก็เงาๆอยู่ครบถ้วนเลยครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยนะครับต้องบอกเลยนะครับพวงมาลัยเธอนะครับสีสวยดูสิสะอาดสะอ้านนะครับเดี๋ยวจะเทสระบบไฟฟ้าจากพวงมาลัยกันก่อนนะครับ
ใช่แล้ว ครับผมนี่เลยยืดออกเก็บเข้านะครับนี่เก็บเข้า แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยครับผมแล้วก็พวก multifunction พวกนี้ผมลองเล่นแล้วต้องบอกเลยว่ามันยังใช้งานได้ปกติด้วยนะ
ครับ
แล้วก็มาต่อกันที่หน้าจอเลยใหม่เลยนี่ตัวที่เป็นอันนี้เขาจะเป็นหน้าจอหน้ามืดใช่ไหม
ครับ
ดูไฟสินี่ติดครบสวยงามเลยนะครับต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะคันนี้วิ่งมาเพียง 171,612 กิโลเมตรเท่านั้นนะ
ครับ
กับสภาพนี้บอกเลยว่าโหสวยมาก
ไม่แท้ไม่มีกรอ
ใช่ไม้แท้และการันตีไม่มีการกอไม้แน่นอนครับ
รถนายตำรวจถ้าเข้าไปกรอไม่เองคุณแจ้งความได้เลย
ก็ มาต่อกันที่ตัวกระจกแต่งหน้านะครับผมนี่เปิดออกมาก็อันนี้ไฟไม่ติดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการเอาให้ติดใช้งานได้ปกตินะครับและที่ผมชอบมากอีกหนึ่งอย่างเลยเป็น
<laughs> ครับ เดี๋ยวจัดการทำให้ครับ
S Class เขาแบบธรรมดาไม่ได้อันนี้สังเกตไหมว่าเลนส์กระจกตัวนี้จะเป็นเลนส์ขยาย
ครับ
ผมเปิดมาอีกชั้นหนึ่ง นี่เลนส์มันจะเปลี่ยนไป
โอ้โห
ซึ่งแล้วแต่ผู้คนผู้ชมชอบนะเพราะว่าอย่างบางคนชอบแบบให้มันขยาย อันนี้จะเป็นขยาย อันนี้จะเป็นเลนส์จริงแบบย่อลงมา
เล็กๆน้อยๆเขาใส่ใจมากนะ
ใช่ระดับ S Class ต้องใส่มาให้นะครับผมก็ยังใช้งานได้ทั้ง
ใช่
2 ชั้นเลยนะครับผม
ครับ
มาตรงกลางนี่ไฟตรงนี้ติดครบถ้วนซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ไฟด้านล่างนี้นี่ติดนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาติดครบนะ
ครับ ครับ
ฝั่งข้างซ้ายเปิดออกมานี่กระจกมีไฟแต่งหน้าฝั่งนี้ติดครบปกตินะครับแล้วฝั่งนี้ได้กระจกเลนส์2ชั้นเช่นกัน จะเป็นเลนส์ขยายแล้วก็จะเป็นเลนส์ย่อนะครับผมอยู่ครบถ้วนเลย
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับผู้ชมครับสวย
บอกเลยสุดทุกจุด
<laughs> สวยจริงๆ
สวยจริงใช่แผงประตูฝั่งด้านหลังขวานะครับผมหนังเขาก็สวยงามอยู่เช่นกันนะครับลายไม้เงาสวยงามเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวเป็น
ครับ
trim สีโครเมียมตัดมาให้ด้วย เงาสวยงามมากนะครับช่องลำโพงเล็กยังอยู่แล้วก็ที่บอกว่าเป็นตัวรอง wheelbase เขาจะได้ตัวเบาะหลังปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่กระจกชักมองกระจกข้างใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ที่เคเบิลยังอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ตัวที่ใส่ของด้านหลังก็จะมีมาให้เล็กๆนะครับผมช่องลำโพงอยู่ครบถ้วนนะ
ครับ ครับ
มาระบบกระจกไฟฟ้าหลังกันเลยนี่โล่งเป็น2ชั้นแท้โรงงานเช่นกันนะครับขึ้น นี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็มีม่านหลังไว้ให้ด้วยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวรุ่นนี้มันไม่ได้มีทุกคันเหมือนกันนะที่มีม่านหลังมาให้
ใช่
คันนี้ก็มีมาให้นะครับผมก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ
ครับ ก็อย่างว่าตัวยาวออปชั่นท็อป
ใช่แล้วมา
นะครับ ก็จะมีออปชั่นเพิ่มมาให้เยอะแยะมากมายนะครับแผงประตูฝั่งด้านโน้นนะครับเป็นไงครับ
ใช่แล้วครับ นี่เลยฝั่งนี้อ่ะแง้มเยอะๆเลยให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมหนังเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับลายไม้เงาสวยงาม
ครับ
trim สีเงินตัดโครเมียมเงาสวยงามอยู่นะครับผม
ครับ
ช่องลำโพงไม่มีแตกหักปุ่มปรับเบาะด้านหลังอยู่ครบถ้วนนะครับผมปุ่มปรับกระจกก็ยังอยู่ครบไม่แตกหักนะที่เคเบิลนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็
ครับ
ด้านหลังฝั่งข้างซ้ายมีช่องใส่ของเล็กๆให้เช่นกันมาพร้อมกับลำโพงครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ
มากระจกไฟฟ้าเลยนี่โล่งเป็นกระจก2ชั้นแท้โรงงานเช่นกันนะครับขึ้นนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ฝั่งข้างซ้ายเนี่ยเขาจะมีม่านมาให้ด้วยเช่นกัน นี่เลยนะ
ใช้ได้นะครับ
อยู่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
มาต่อเลยเบาะด้านหลังสภาพเบาะของเขาก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆเช่นกันนะเป็นสีเบจนะครับผมได้ไม่มีขาไม่มีปีกนะแล้วตรงกลางเขาก็จะเป็นหนังรูอย่างนี้มาจากโรงงานสภาพสวยงามทั้งตัวพนักพิงและตัวรองก้นเลยนะครับ
โอ้โห ถามจริงมีคนนั่งข้างหลังบ้างไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิปกติ S Class จะต้องแบบมีคนนั่งหลังแบบระดับผู้บริหารนะ
โอ้โห ดูดิ โอ้โห
สภาพสวยงามมากๆนะครับแล้วก็อันเนี้ยคืออันนี้มันเอาขึ้นไว้ใช่ไหมแต่บอกว่าซ้ายขวาเนี่ยมันปรับแยกอิสระได้
ครับ ปรับเลย
นี่ฝั่งข้างผม ขอโทษผมไปปรับด้านหน้าไว้อยู่ สลับมาด้านหลังก่อน
ครับ
นี่ใช้งานได้นะแล้วฝั่งนี้ผมกดจากข้างประตูฝั่งข้างนี้
ครับ
นี่ใช้งานได้เช่นกันนะหรือว่าถ้าอยากเอาลงจากคนขับเดี๋ยวสักครู่นะครับเอาลงจากคนขับ
ครับ ลงไปนะครับ
นี่ เนี่ยลงใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ม่านด้านหลัง
เห็นไหมฮะ ครับ
นี่เอาลงเอาขึ้นไว้อยู่ใช่ไหม เอาลง เอาขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ
เอาลงไว้เลยจะได้สว่าง
ได้จัดให้
นะครับ
นี่แล้วก็มาต่อกันที่ปรับเบาะหลังไฟฟ้า
<coughs> ครับ
ขอเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนนะ
ครับ
นี่เลย นี่เลื่อนออก เห็นไหม รุ่นนี้เขาจะเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับผมแล้วก็นี่เลื่อนเก็บเข้าก็
ครับ
ตัวรองก้นกับตัวพนักพิงเขาจะเอนสไลด์มาพร้อมกันนะ
ครับ
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
แล้วก็มาฝั่งนี้เช่นกัน เลื่อนออกนี่ ฮะใช้งานได้นะครับแล้วก็เก็บเข้า
ครับ
ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมกดผิดปุ่มคือปุ่มนี้
ครับ
ตอนนี้มันชี้มาข้างหลังก็คือเป็นการ
ครับ
control เบาะหลัง
ครับ
ตอนนี้ผมกดกลับให้มันชี้ไปข้างหน้า
ครับ
มันจะเป็นการ control ที่เบาะนี้
โอ้โหเป็นไง
นะใช้งานได้นะ
ดูสิโอ้โห
นี่ เงี้ยอยากได้ legroom เยอะๆใช่ไหมเลื่อนไปเลยแล้วก็
ครับ ดูความเป็นตัวยาวของเขานะครับเห็นไหม
หรือว่า ใช่หรือว่ากรณีถ้าว่าแบบเป็นแบบสมมติภรรยานั่งหน้าหรือว่าเป็นคนที่คุณรักนั่งหน้าอยากให้เขาปรับเอนนอนสบายแล้วก็ปรับให้ก็ได้นี่
ครับ นั่งแบบนี้มันหน้ามาดเจ้าสัวชัดๆเลย
นะ เนี่ยปรับได้นะครับผมหัวหมอนเขาก็เอาขึ้นลง
นะฮะ
control จากด้านหลังนี่ไปได้ครบถ้วนนะ
ครับ
นี่แล้วก็ไฮไลท์เลยที่เราบอกไปแล้วว่าคันนี้เขามีตู้เย็นหลังใช่ไหม
ไม่ได้มีทุกคันนะ
ต้องบอกไม่ได้มีทุกคันนะซึ่งเอาลงมาอ้าวไหนตู้เย็น
ครับ ต้องเปิดอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ต้องบอกว่าคือเขาเก็บแบบความเรียบร้อยมาดีมากนะ
ดูดิ
พอเปิดออกมาดูสิตู้เย็นเขาด้วยแบบดูหรูหรามากเลยนะ
ดูดิ โคตรหรูอ่ะ
แล้วมีแบบเย็นเล็กเย็นน้อยด้วยนะหรือจะปิดก็ได้นะเปิดออกมานี่
ใช่ คือแบบ ออปชั่นมันเยอะกว่าตู้เย็นของพวก E66 นะ
ใช่แล้วยาวกว่าด้วย
ใช่
คุณผู้ชมสามารถใส่น้ำขวดแบบประมาณขวดแบบ10 บาทเข้าไปอ่ะเนี่ยดูสิดูแขนผมเข้าไปดิเห็นปะ
โอ้โห
คือมันสามารถใส่ได้ใหญ่กว่านะแล้วการดีไซน์ของเขานี่ผมบอกเลยว่าดูหรูหราเลยนะ
ดูหรูเลยเห็นไหม
ใช่แล้วก็เวลาปิดไปอย่างเงี้ย แทบไม่รู้เลยว่ามีตู้เย็นอยู่ข้างใน
ครับใช่
มาต่อกันที่แอร์ของเขานะครับผมนี่ตัว
ครับ
long wheelbase อย่างนี้ก็จะได้แอร์แยกมาถึง4โซนเลยนะ
ครับ
ซึ่งอุณหภูมิเขาจะแยกกันหน้าขวาหน้าซ้ายแยกเลยแล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นหลังซ้ายหลังขวาแยกกันเช่นกันนะครับผม
ครับ
ก็สามารถปรับลงแรงลมนี้นะ ปรับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับผม
ปรับได้เลย ครับ
มาต่อกันที่กระจกแต่งหน้าด้านหลังเลยตอนนี้ไฟติดอยู่นะครับผมเปิดออกมา
ออปชั่นเยอะจนตากล้องปวดแขนเลยเนี่ย
มันเยอะจริง
<laughs> มันเยอะ
แล้วก็นี่กระจกแต่งหน้าด้านหลังก็ยังอยู่ครบนะครับผมไฟติดครบปกตินะเปิดทีก็จะติดนะครับผมอ่ะปิดไปแล้วก็ฝั่งนี้ติดนะครับผมเปิดออกมานี่มีกระจกนะครับเปิดตรงนี้ก็จะไฟติดอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ใช้งานได้ครบถ้วนเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า S Class W220 คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นั่งแล้วเป็นคุณท่านเหลือเกินนะครับ เท้าแขนได้แบบสบายนะครับเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ legroom ผมเหลือเยอะมากนะครับคุณผู้ชมโอ้โห แอร์นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกได้นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนี่เปิดด้านหลังก่อน นี่นะครับโอ้โหดูดิภายในเธอ
นุ่มนวลนะอันนี้มันคือผมเป่าขึ้นสุดแล้ว
สะอาดสะอ้านดูดิโช้คปรับได้ไหมแข็งเนี่ยเห็นไหมฮะ
ได้สิตอนนี้ก็คือตอนนี้จะเป็นนุ่มนวลที่สุดใช่ไหมคุณผู้ชมขับขึ้นมาปุ๊บ1ขีด2ขีดหรือ2ขีดจะเห็นชัดเลยว่ามันจะตึ้มตึ้มตึ้มขึ้นมาเลย
จะแข็ง เนี่ยแข็งขึ้นมาเลย
ใช่เดี๋ยวดูจังหวะขึ้นนี่นะ
ดูดิ เห็นไหมฮะ
ผมดูนะ
เนี่ยจำเนินขึ้นก็จะแข็งเลยดูดิปากเลยอ่ะ
อ่ะมันจะแข็งแบบกึบขึ้นมารู้สึกได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยจริง
ใช่
ๆ แล้วอ่ะสำหรับผมนะ
อ่า
ผมจะใช้สำหรับเวลาผมเดินทางจังหวัดที่แบบใช้ความเร็ว100 up อ่ะ
อ่า
มันจะรู้สึกเลยว่ามันแบบ firm มากมันจะแบบ
มันเกาะ
ใช่มันรู้สึกเลยว่ามันเกาะมากแต่ว่าถ้าใช้ในกรุงเทพอ่ะอาจจะรำคาญ
ครับ
ถ้าในกรุงเทพหรือว่าวิ่งอยู่ในเมืองเอานุ่มสุดเถอะ
ปิดไป เนี่ยนุ่มแล้ว
แล้วจะนั่งสบายดูดิ
คือมันใช้ได้แบบสมบูรณ์นะเดี๋ยวขอปิดกระจกแต่งหน้ากันนี่ นี่ แล้วก็ปิดไฟตรงไหนวะไฟ ปิดด้านหน้าได้ใช่ไหม จัดไปครับ อ่ะ ดูนะครับเรื่องการขับขี่นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ดูความสวยของเธอก่อนก็ได้
นี่ให้ดูหน้าจอนี้ที่ผมชอบมากเลยคือหน้าจอนี้จะเป็นของเดิมเขาใช่ไหม
ครับ
ซึ่งแบบผมไปดูรถมาหลายๆคันอ่ะ
มันจะลอก
ปัญหาใหญ่เลยคือฟิล์มลอก
ใช่
แล้วจอในก็เสีย
ครับ
คันนี้ดูนะอันนี้คือโหมดที่เราเปิดเป็นกลางวัน
ครับ
สมมุติถ้าคุณผู้ชมขับกลางคืนเห็นป่ะมันจะกลายเป็นแสง black light แทน
ครับ
หรือถ้าคุณผู้ชมรำคาญมากกว่านั้นปิดเลย
โอ้โหได้
คือปุ่มพวกนี้มันยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะซึ่งปกติแค่ให้มันสวยแล้วใสยังหายากเลย
ใช่
นี่ฟังก์ชันยังใช้ได้เลยก็ผมปรับเสียงที่พวงมาลัยนี่นะ
ดูดิ
ใช้ได้นะแล้วก็เปลี่ยน track เห็นปะ
ผมบอกแล้วจะจิ้มตรงไหนจิ้มไปเลยครับปุ่ม
แล้วที่บอกมัน sync อยู่ที่หน้าจอนี้ด้วยตอนนี้ track 3
ครับ
เปลี่ยน track 4 track 5ใช้ได้ครบมาก
โอ้โห
ลงแล้วลงแล้วขอคลิกดาว
จัดไปครับอุ้ยเป็นไงครับ
อุ้ยเครื่องเงียบมาก
ดูดิ ผมบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยเงียบๆนิ่งๆเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเครื่องโคตรเงียบเลยอะ
ดูดิ เห็นไหมฮะ นี่คือความนิ่มนวลของเธอและเงียบของเธอนะครับ
ดาวไป เมื่อกี้คลิกดาวไปถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจฟังจริงแค่ไม่มีเสียงเลยนะ
ดูดิ
ในคลิกทีนะเนี่ย ดูดิเงียบมาก
เหมือนนั่งเมฆ
อุ้ยเสียงเครื่องไม่มีเลยอ่ะ
ดูดิ หลีเสียงเพลงหน่อย
โอ้ แล้วแบบรถวิ่งเร็วนะ
หลีให้หมดไปเลยปิดไปเลย
จะหายปิดเลยแล้วก็เมื่อกี้คลิกดาวใช่ไหมขอ
ฮะ
Tiptronic ต่อนี่โยก 4 3 2ไปที่2แล้วกันนะ
ครับ ครับ
2ปื๊ด3นี่เปลี่ยนนิ่มๆปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ cruise control ต่อเลยนี่เอาเท้าออกกดโยก
ครับ
cruise control นี่ใช้งานได้ปกตินะพวงมาลัยศูนย์ตรงปกติเลยนะ
ครับ
ใช้ได้ครบถ้วนเลยก็เครื่องยนต์บอกเลยครับว่าสมบูรณ์มาก
ครับ
นุ่มนิ่มเงียบเลยสไตล์ Mercedes ไปเลยที่เน้นความหรูหราเน้นแบบนั่งสบายนะ
ครับ
แล้วก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ครับผมโหมดดีอะไรยี่คลิกดาวทันใจปกติแล้วก็ Tiptronic ใช้งานได้ปกติเช่นกันครับผมแล้วก็ช่วงล่างบอกเลยว่าสมบูรณ์มาก
ครับ โอ้โห
feel ของเขาคือ S Class แท้ๆนุ่มๆนิ่มๆนั่งสบายๆ
ใช่ โอ้ สบายแน่นอนผมบอกเลยนะใครซื้อคันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะผมบอกเลยชอบ
relax relax ใช่
รักเลย
ใช่แล้วพอมันเป็นแบบตัวยาวเนอะ legroom มันแบบคือดีอะ
ครับ
ไหนจะแบบตู้เย็นที่มันเป็นแบบโอ้มันใส่น้ำขวดยาวๆเข้าไปได้อะ
นี่ตู้เย็นเปิดตรงนี้
<coughs> ซึ่งปกติแล้วถ้าเรารีวิวหลายๆอย่างหลายคันที่เจอเป็นตู้เย็นจะที่ผมจะบอกว่าเป็นไซส์โค้กกระป๋องถูกไหม
เห็นไหมฮะ ใช่
แต่อันนี้มันสามารถใส่ขวดน้ำยาวเข้าไปได้เลยมันลึกมาก
มันลึก ใช่โอ้โห
บอกเลยว่าแบบ
มีหลบซ่อนด้วยตู้เย็น
ต้องบอกว่าเมื่อไหร่จะได้เจอ220สภาพนี้ดีกว่า
ใช่นะครับ
เอาแค่โนเกียเอาแค่โนเกียโนเกียเนี่ยโนเกียโนเกียเนี่ยจะไปหาที่ไหน
ใช่
ซึ่งคันนี้มีมาให้แล้วที่ผมลองเล่นที่ผมบอกแล้วมันคือมันเปิดติดนะแต่ผู้ชมลองไปใส่ซิมเล่นดู
ครับ ครับ
บอกเลย
มาทดลองขับกันดูนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมบอกเลยนะครับช้าอดเหมือนจากัวคันเขียวแน่นอน
โอ้ยจากัวนั้นปิดเป็นนาทีนะ
ใช่เป็นนาทีนะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าออปชั่นของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆและคุณผู้ชมได้เป็นตัวยาว
ไม่ธรรมดาเลย
long wheelbase มีตู้เย็นมีโทรศัพท์ ถุงลมทุกอย่างใช้งานได้ปกติระบบลิฟต์ยกใช้งานทุกอย่างได้ปกติ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ครับ
ลองคิดดูก่อนเวลาไปซื้อรถเบนซ์รุ่นนี้สักคันหนึ่ง220เนี่ยคุณผู้ชมเอามือกดเข้าไปเลยทุกปุ่ม
ใช่
กดไปให้หมดเลยทุกปุ่ม
ใช่
มันใช้ได้แบบนี้ไหม
คือถ้าผู้ชมแบบไม่ชัวร์นะก็ขออนุญาตรถคันนี้ไปซื้อเลยเปิดตามเราเลยจิ้มตามเนี้ย
ใช่ เปิดตามเลยผมบอกเลยนะว่าใช้ไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าอันเนี้ยผมไปซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ ใช่
แต่ผมก็เอามาทำให้มันใช้ให้ได้ทั้งหมด
ใช่แล้วระบบร้านที่เราไปทำเนี่ยร้านเราทำแบบเฉพาะทางด้วย
ใช่
ช่างทำก็ค่อนข้างเก่งถึงทำให้ภายในเราไม่ช้ำ
ใช่ประตูเนี่ยคุณผู้ชมผมต้องบอกเลยนะไปซื้อถ้าเป็นบางคันที่ประตูไม่ดูด
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าจุก
จุกเพราะขั้นต่ำก็ต้องมี
ครับ
2-3 หมื่นอัพ
ใช่และนี่รถทุกคันของเราถ้าเป็นสเปคนี้ W140 W220 ที่ร้านทุกคันต้องประตูดูดได้ทุกคัน
ใช่แล้วครับ
นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาโคตรถูก 389,000 บาทเท่านั้นสายไม่แน่นอนนะครับราคานี้จะไฟแนนซ์อีกครับ
โอ้โห ดาวเริ่มต้นที่ 169,000 บาทครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ